จะบอกว่าส้มตำต้มเผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ เผ็ดเท่ากับมาม่าคูณ2เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสีนะคะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ต้อมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนวันนี้มาพบกับต้อมในช่องต้อมกินลำกันอีกแล้วมาพบกับต้อมคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความน่ารักเพิ่มเติมคือความอ้วนวันนี้ต้อมมา เสนอเมนู <laughs> ส้มตำ ตำ เดี๋ยวต้อมจะเทให้ดูนะคะว่ามันเป็นส้มตำอะไร ส้มตำ โอ้ ต้มตำใส่มะขามเปียกใส่พริกนะคะพริกแห้งจี่ เนี่ยค่ะ หมดหรือยัง หมดละ <laughs> นี่ค่ะส้มตำครกใหญ่ เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ส้มตำครกใหญ่ ยังไม่หมดค่ะ ตำมะละกอใส่มะขามเปียกใส่พริกแห้งเนี่ยค่ะ ต้องสับเส้นมะละกอแบบ ใช้ขูดแบบนี้นะคะขูดเอาแบบนี้เลยเป็นแผ่นๆ เรามาลงมือกินกันเลยค่ะ อยากกินแบบนี้ค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ มีขนมจีนตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ มีแค่หมูด้วยนะคะวันนี้ผักก็มีไม่เยอะค่ะ ผักมีนิดเดียว ต้อมจะใส่น้ำปลาก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาที่ขนมจีนค่ะ แล้วก็จะเอา <laughs> น้ำส้มตำ ราดลงไปเลยนะคะ น้ำส้มตำต้อมใส่มะขามเปียก ดูน้ำส้มตำต้อม ตำแบบเมืองเมืองเลยค่ะ วันนี้ตำเมืองเจ้าตำเมืองใส่มะขามเปียกใส่พริกแห้งเสียดายบะหมี่ ไม่มีน้ำอ้อยค่ะเพื่อนๆถ้ามีน้ำอ้อยนี่แบบ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ คิดอยากกินแบบนี้มานานแล้วค่ะไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วด้วย แคบหมู ไร้มันค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้องทำเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ใบแมงลักค่ะ เข้ากันค่ะ แฟนกินแกงอ่อมเหลือกระทิบ แกงอ่อมไก่ รู้ได้แล้วแกงอ่อม แฟนกินแกงอ่อมค่ะ พ่อทำอ่อมไก่ให้แฟนนะคะใส่ผักสมุนไพรเยอะๆน้ำแบบเข้มข้นมากเลยค่ะชามใหญ่มากชิมหน่อยนะคะ น้ำเข้มข้นมากค่ะ วันนี้ก็แซ่บ มีหน่อโอด้วย ขอหน่อโอด้วย ขอพริกด้วยค่ะ หน่อโอ หน่อโอคนเหนือค่ะ มีแต่ของอร่อยค่ะ
ยอดอะ
ฮะ
ยอด
มะระขี้นกที่แม่ปลูกลูกเล็กๆค่ะ ลูกเท่านี้เองนะคะ ลูกเล็ก เล็กกระจึ๋งหนึ่งค่ะ ส้มตำวันนี้เผ็ดมาก เผ็ดค่ะ โอ้น้ำใส่พริกเยอะเกินค่ะเพื่อนๆเผ็ดมาก อร่อยค่ะ น้ำส้มตำต้มเลิศค่ะ ใครเคยกินส้มตำแบบนี้บ้างคะ ใส่พริกแห้งจี่ แล้วก็ใส่มะขามเปียก เผ็ดค่ะ เผ็ด ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วค่ะ ต้องจะบอกว่าส้มตำต้องเผ็ดมากค่ะ เผ็ดเท่ากับมาม่าคูณ2เลยก็ว่าได้ เผ็ดค่ะ ดูสีสันค่ะ เผ็ดค่ะ อ๋อ เผ็ดค่ะ ผักชีลาวค่ะ เผ็ดค่ะเพื่อนๆ เผ็ดค่ะ กินส้มตำแบบนี้นะคะ คิดถึงตอนเป็นเด็ก เรากินเนาะ กับพ่อกับแม่กับน้ากับป้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเผ็ดอ่ะ เขาก็จะเอาชามเล็กๆใส่น้ำ แล้วก็เอาเส้น แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำ ล้างล้างล้างเครื่องอะค่ะ แล้วก็กิน ตอนเป็นเด็ก ล้างพริกในส้มตำนะคะ น้ำส้มตำ อย่างนัวค่ะ เผ็ดค่ะ โอ้ อันนี้ไม่ได้แดงลิปนะคะ แดงเผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอกราบลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนไปก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ต้องเผ็ดมากเลยค่ะบ๊ายบายนะคะรักนะจุ๊บๆรักเหมือนเดิมนะคะสลาเฮโยบายเผ็ดมากค่ะ